ูเขาจำลองอเมื่อวานนี้ฉันไปภูเขาเห็ดสนมาล่ะอเจอแล้ว,จวเจอแล้วช่ายเห็ดสนที่เพิ่งเก็บมาสดๆเอามายาม่างบนเตาถ่านเพื่อเพลินกับกลิ่นหอมๆแล้วก็เพื่อเพลินกับรสชาต เก็บเองเนี่ยรสชาติมันคนละระดับจริงๆนะพวกนายจะไม่รลอไปบ้างล่ะทั่วเก็บเห็ดสนหน้าอุ้ยแต่ว่าชาวรากแย่อย่างพวกนายคงไม่มีโอกาสล็อกมั้งเด้อได้สิเดีฟังเสนในอกคุยโมโอ้วดที่ไรมันทั้งงดเกียล้วก็อีฉาทุกทีเลยต้องแบบนี้ไปขอร้องโดเรมอนไม่สิ ต่อให้เป็นกระปะวิเศษของโดราเอมอนก็คงไม่มีเห็ดสรน,นะมั้งแม่ครับขอร้องนะครับแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะครับช่วยพาผมไปเก็บเห็ดสนหน่อยนะครับโบ,บราณว่าเรื่องกลิ่นต้องเห็ดสนรสชาติต้องชิมเมจินะเห็ด<อ>ชิมเมจิอร่อยกว่าเห็ดสนตั้งเยอะหนึ่งจ่อหนึ่งจ่อหนึ่งจอออ้อออาวกลับไปแล้วเหรอดูดนี่ฉันจะเรียมอาหารจริงๆไงนะเพลอแป๊บเดียวอ้วนขึ้นเลย เป็นอะไรไปเหรอทำไมหน้าตาซึมเศาจังอ่ะแม่บอกว่าเห็ดชิเมจิอร่อยฮะอแต่ว่าฉันอยากกินเห็ดสนนี่นะโถเอ้ออยเรื่องนั้นนาจจะตายไปคาฟูโตอ,อาหารพิเศษชุดจำลองเห็ดสนไม่ใช่แบบนี้ฉันอยากไปเก็บเห็ดเองแบบเเนอแล้วก็กินสดๆที่นั่นโอ้ยเหรอฮอะอให้ตายซิ มันน่างุดงิดบนอิจฉาจริงๆเลยอ้าม,ม,มีอะไรเหรอครับพ่อครับพเพื่อนพ่อบอกว่าตกปลาอีวานา้ตัวใหญ่เขานี้นะแแถมยังเท่านี้คงจะชัดเจนแล้วนะว่าฝีมือของฉันเหนือกว่านายเยอะถ้านายเจ็บใจก็ลองตกให้ได้บ้างไอ้หัวขี้นว่ามันอย่างนี้แต่พ่อไปตกปลาต้องตกได้เหมือนกันนั่นแหละต้งงานมันยุ่งจนไปไม่ได้เท่านั้นเองถ้าอย่างนั้นก็ไปที่บ่อตกปลาตรงโน้นสิครับ บอตกปลาปลาอีวันามันอยู่แต่ในลำธารไม่หุ่เขานอนนะ่ะมันท้าทายกระแสน้ําเปลี่ยนเส้นหาของแม่น้ำจะพเก็บความร้าใจของลูกผู้ชายตกปลาอีวันะในลำธารปลาอ่วันที่ตกได้สดๆอยากมาทานซาชิมิหรือย่างกินก็สุดยอดอุ้ยอยากได้จังเลยอยากไปจริงๆมีนะครับอยากนะลำธารเน่ยผมมีนะ กล่องภู้ขาพร้อมละธารสวนกล่องเหรอมาทำอะไรอ่ะฮะเพียงแค่เปิดสวิตช์นะครับนี่น้ำก็จะไหลออกมากลายเป็นลำธานทันทีเลยโอ้ต่อจากนั้นนะเราก็โรยนิดๆไข่ปลาชนิดโซเร็วในอดใจลงไปเลยเออจะเกิดอะไรขึ้นเหรออืมใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะอ๋อดีมากดีดีดี รีบไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลาเถอะครับเร็วเอ๋อาพอสุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามาด้วยไปฉายยอดส่วนเอาละจับผมเอาไว้แน่นๆนะครับแหน่ไม่ตกไม่ตกโอ้ยสุดยอดไปเลย ลาเยอะแยะไปหมดเลยอะตกปลาให้สนุกเลยนะครับพ่อครับขอเจ้านะาโดนไลยมอนเดี๋ยวเผือเตะเข้ามาแล้วจะยุ่งวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะเออนี่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่นายใช้คําว่าชุดกล่องใช่ไหมเออแล้วยังมีกล่องอื่นอีกไหมฮ่าต้องมีอยู่แล้วนะ่ะไม่ว่าจะเป็นภูเขาหินสำหรับก,การซ้อมปีนเขาภูเขาหินม,มากสาหรับการเล่นสกกีภูเขาสําหรับให้เด็กๆเ,เดินป่าภูเขาผจญภัยสุดระทึกใจ แต่ภูเขาเห็ดสนเนี่ยคงไม่มีหรอกเนาะ,ะไม่สิ่มีเหรอภูอเขาสนแดงสำหรับเก็บเห็ดสนสนแดงเหรอใช่แล้วเพราะว่าเห็ดสนจะขึ้นอยู่ตามรากต้นสนแดงเป็นส่วนใหญ่เลยนะถ้าอยากจะปลูกก็ต้องใช้เชื้อของมันเองเอ๋โรยเชื้อเห็ดสนลงไปซะให้แสงแดดแล้วก็น้ำฝนอย่างเหมาะสมด้วยอีกประมาณสิบนาทีก็จะงอ,อกออกมาออเอ๊ะไปเล่นชิสก,กับมาด้วยดีกว่า เก็บเห็ดสตอนนี้เนี่ยนะใช่เก็บได้เต็มที่กินได้เต็มที่ยังไงก็มาดูก่อนเถอะนะไป<อ><อ><อ>ฉายยดอดสวยว้าภูเขาสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะอยู่แถวนี้หรือเ,อเปล่านะ้อ <C oughs> ขั้นแรกนาเริ่มจากฝั่งใต้ของภูเขาก่อนเถอะนะเพราะว่าเห็ดสนจะเติบโตได้ดีในที่ที่แสงแดดส่องถึงแล้วก็ลมผ่านจะถวัมีโดรลเอมอนอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจเนาะ ลุกเหมือนกันนะเนี่ยเอานน่่ยดิตามมาตามมาตามมาโอ๊ยฮนบอรี่ตร้อวหรือเปล่าวะไหวเหรอเอ้าตรงนั้นไงมีต้นสนแดงเยอะแยะเลยล่ะดีละฉันต้องเก็บด้วยมือของฉันเองให้ได้เอ๊ะเนี่ยเหรอต้นสนแดงน้องเห็ดสนอ๋อไม่สิครับท่านเห็ดสนครับท่านอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ ไม่ใช่จะเจอง่ายๆเลยเนาะแล้วควรจะไปหาทถวไหนดีล่ะฉันว่านะอย่างน้อยๆก็เดินไล่หาจากทางรากขึ้นไปบนเนินเขาจะดีกว่านะมองไปที่รากของต้นสนแดงต้นแรกแล้วก็เดินหาบริเวณนั้นให้ทั่วเลยเพราะเขาว่ารากของต้นสนนั้นมันแผ่ขยายไปได้ไกลกว่าที่คาดชิดนะท่านเหตุสนครับท่านเหตุสนอยู่ไหนครับเจ๋อ นี่คือไบบนที่สูงๆไงช,ช่วยด้วยบอลพ่ตานี่ปีนขึ้ที่สูงแล้วนะจะพูดแบบ,แบังเ้วี่ตา้วยบไที่สังนี้งวอง ไหนกันนะขอร้องแล้วช่วยเจอหน่อยเถอะคราวนี้แหละต้องหาให้เจอให้ได้อยู่ที่ไหนกันแน่นะนี่แหมแปลกใจจริงๆเออเออเอเจอแล้วนี่ไงเห็ดสดเจอแล้วเหรอจริงจริงด้วยให่ใ่ใ่ให่ใ่ใ่ใช่่่่สูงขนาดน้น่ะ ใช้คอบตอไปพายไผ่ไม่ได้นะเห็ดสนน่าต้องเก็บด้วยความยากลำบากที่จะอร่อยเอาร่อยกึยเอพี่จ้าไป่ลอยปี๊ปีอย่ามาฝากมาเยเอาไปเถอเออพี่้จะยังเข้านะจิจสุขาจิจจัไปลยย่ย อยู่ด้วยแท้ๆโรบิตะไม่เป็นไรใช่ไหมรีบเก็บเห็ดสนกันเถอะโดยเอมอนดูสิเห็ดสนทั้งนั้นเลยโอ้โหเห็ดสนดอกโตๆด้วยท่นนั้นก็มีท่านี้ก็มีเดแยไปถมดเลยเห็ดสนครับหยาดหยาดยาดเยี่ยมเหยาดยาดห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 ยดหยาดัายายาะดดหหดหรอ หนึ่งหมื่นเยนโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเก <c oughs> ็บมาขนาดนี้คงพอแล้วละ่ะมั้งนะอ้าลวละมาถึงช่วงการปรุงเห็ดสนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับเย้ <Yay! S 1> เห็ดสนเนี่ยนะถ้าล้างน้ำมากไปมันจะเสียรสชาติเพราะฉะนั้นแค่ใช้ผ้าขัดเบาๆเท่านี้นก็พอเสร็จแล้วก็เอามือฉีกแบบนี้นี่จากนั้นก็แค่ยางบนจักแรงแต่ว่า ผมเตรียมเห็ดสนที่ย่างเสร็จเรียบร้อยเอาไว้แล้วล่ะครับนี่ไงหอมกรุ่นเลยเฮ้ยง่ลยท่านเห็ดสนครับขอทานแล้วนะครับอบอร่อย เห็ดสนก็ขยายขึ้นด้วยเนาะทั้งพ่อเปในใน็นยังไงบ้างนะพ่อทำได้แล้วเห่้ยอยอดไปเลย,ยดูท่าทางจะได้มาเพียบเหมือนกันได้เยยมเลยกลับมาแล้วอุ้ยกินเห็ดสนหรือไงนะคงไม่ใช่หรอกนะเรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะแม่ครั อยู่กันพร้อมหน้าเชียวดูสิครับกับข้าวเย็นนี้ตอนที่เพิ่งจะเก็บมาสดๆเลยปลาอีวานะธรรมชาติก็มีนะนี่ยังไงเห็นไหมเห็ดสนเห็ดสนอีวานะไม่ไม่จริงเนี่จะท้องเป็นความฝันแน่ๆฉันฝันไปเแล้วแี่ความจริงแล้วก็ไม่ได้ฝันด้วยครับแม่รีบทำอาหารเถอะครับ ไม่จริงหรอกฉันต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลยเพียเออ้ยนเพี้ยนนี่แหละออนี่บอกเลาเป็นเรื่องจริงไงคำนี้นะผมอยากกิขคาคลุกเห็ดสนกับปลาอีวนันนันึ่งจังเลยอ่ะไม่จริงหรอกอยังไงฉันก็ไม่เชื่อป็น